เทศบาลนครแม่สอดค่ะ ลำดับต่อไปที่ทำการปกครองจังหวัดตาก ตาก ลำดับต่อไปจังหวัดทหารบกตากค่ะ
ค่ะบัดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานต่างๆเรียบร้อยไปแล้วนะคะก็คงจะเป็นนะคะก็จะได้มีในส่วนของ พิธีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นปีที่ยี่สิบสี่นะคะ เปิดอนุสรณ์สถานแห่งนี้อย่างเป็นทางการนะคะเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสี่นะคะตั้งอยู่ณตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะซึ่งก็จะโดยทั่วๆไปนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ทีเดียว ในการจัดงานพิธีวางพวงมาลาอนุสรณ์ผู้เสียสละจังหวัดตาก
เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของจังหวัดตาก เนื่องจากเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามาเคลื่อนไหว เพื่อขยายเขตงาน และแสวงหาแนวร่วม จากจนสามารถ จัดตั้งสำนักดอยหลวง และกองกำเนินการของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทั้งสามเขตงาน ทั้งยังได้ส่งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจและทหารจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน และบาดเจ็บทุก สองพันห้าร้อยยี่สิบหก การสู้รบด้วยอาวุธจึงยุติลง ชาวจังหวัดตาก จึงร่วมกันสร้างอนุสรณ์ผู้เสียสละจังหวัดตากขึ้นณที่แห่งนี้
ปูชยามะ อิมินา สกาเลนะเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังโภคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุรกนัตถายะ ติสรเนนะสห